โยโยโยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War Chronicles ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ทีมที่วันใช้ในการลงดันนะครับผมของตัวของโถงต่างๆนะครับ หรือพูดง่ายๆคือ dungeon ไคลอสนั่นเองครับ ก็เป็นชั้นที่ฟ้าปีสิบแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังฟ้าไม่ได้นะครับผมหรือยังไม่ monster ตามตามที่วันแชร์มาเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน ไปใส่ตัวอื่นได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพยายามแชร์หลายๆทีมแล้วกันเนาะปัจจุบันผมใช้เป็นทีม speed ก็คือทีมนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวของน้องฮาร์ปี้มืดนะครับแล้วก็ตัวของแมวธาตุลมนะครับคุณสามารถที่จะใส่เป็นตัวของ fairy นะครับผม fairy ธาตุไฟได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของการูด้าน้ำได้นั่นเองครับผมสามารถใช้สามตัวนี้ได้นะแต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของ rune แล้วก็จะให้ดูในเรื่องของ combo ด้วยครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะโอเค โอเคนะครับผมชึบ มาชึบ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับผมไอตัวบอสตัวนี้ต้องการนะครับสำหรับ บี สิบ เนาะต้องการค่า ซี พี หรือค่าพลังการต่อสู้ทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองนะครับผมซึ่งน่าจะไม่ยากสำหรับเพื่อนๆแล้วกันเนาะโอเคตัวของแมวนะครับแมวผมใส่เป็น rune แบบนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมเป็น rune ตัวของโทสะแล้วก็ rune มั่วเซตหนึ่งนะผม crit rate อยู่ที่สามสิบเก้านะครับแล้วก็ crit damage อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนั่นเองครับผม เอ ที เค นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผมประมาณนี้เลือด สองหมื่นสี่พัน นะครับประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ rune ของตัวฮาร์ปี้กันบ้างครับผมอ่า ฮาร์ปี้นะครับผมใส่เป็น rune อ่า crit rate สองเซตนะครับแล้ว rune เลือดเซตหนึ่งนะครับผม status ประมาณนี้นะ เอ ที เค นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เลือด สองหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็ตัวของ crit rate แปดสิบ แปดสิบแปดนะครับแล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเองครับตัวของฮาร์ปี้เองนะครับผมก็แนะนำนะครับผมคือ skill ต้องเต็มนะครับ monster หลักๆเลยที่เราจะเอามาบิวในการทำ rune หรือมาการฟาร์มโถงเนี่ยพยายาม skill เต็มหน่อยจะดีมากเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลงเวลานะแบบแป๊บๆก็คือจบแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะ skill เต็มแนะนำเลยครับอย่างตัวของพิกซี่เองก็แนะนำให้ skill เต็มนะครับผมทีนี้ในเรื่องของการปลุกพลังนะครับผมพิกซี่ผมเชียร์ไปในเรื่องการปลุกพลังให้เต็มหรือเอาสักเวลสิบก็ได้นะครับผมส่วนตัวของฮาร์ปี้เองนะครับผมอันนี้แล้วแต่เลยเพื่อนๆจะเอาเป็นสักประมาณแถวแถวเอ่อเลเวลหกก็ได้ครับหรือเลเวลห้าก็ได้นะครับผมในเรื่องของการปลุกพลังเนาะอันนี้ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่แมวนะครับถ้าเต็มได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะลองมาดู auto กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค ค่อนข้าง easy มากนะผมค่อนข้าง easy มากนะครับผมอ่า สำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่ผมยังลงไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราน่าจะเป็นที่ตัวของ ซี พี ของ monster หรือเปล่านะครับผมอ่ะตัวของโถงนะครับเป็นธาตุเสมอหรือพูดกันง่ายๆคือเป็นตัวที่มันชนะธาตุนั่นเองครับผมคือมันเป็นตัวที่เสมอธาตุเหมือนแสงกับมืดนั่นแหละนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับฟาร์มดันนี้ค่อนข้างไวนะประมาณเฉลี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก วินะครับผมถ้า เอ ไอ มัน perfect จริงๆนะผมฉลาดจริงๆอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า ก็กี่นาทีกี่วินาทีเรามาดูกันนะครับผม ชื่อ ประมาณสิบห้าได้ไหมสิบห้าวินาทีน่าจะได้นะครับผมอ่าอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับในกรณีที่เรากดตั๋วนะครับผมผมแนะนำนะครับผมว่าพยายามนะครับผม ให้ฟาร์มถึง B10 ขึ้นไป ถ้ากรณีที่เรายังฟาร์ม B10 ไม่ได้อย่าเพิ่งกดตัวซ้ำก็ได้ครับ เน้นฟาร์ม B10 ไปเรื่อยๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่สามารถกดตัวของ auto farm ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเออเราอาจจะกดมือไปก่อนก็ได้ ซึ่งอาจจะใช้ทีมที่ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ามันเป็นทีมที่ไวมากๆเลยเนาะแล้วก็มันจะมีในเรื่องของการตั้งค่าด้วยครับเพื่อนๆมันจะมีในเรื่องของการตั้งค่าด้วยว่าเราจะต้องตั้งค่ายังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าตั้งค่ายังไงบ้างเนาะโอเค เรื่องของการตั้งค่าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมตรง M นะครับผมตรงนี้นะครับผมให้เรากดคำให้เรากดช่องสุดท้ายเป็น off นะครับที่เหลือเป็น on หมดเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็ให้ตัวของแมวเป็นตัวแรกนะครับผมทำไมถึงต้องกดแบบนี้ด้วยเพราะว่าแมวเนี่ยเวลาที่มันใช้ skill หนึ่งมันจะแรงกว่า skill สองนะครับผมอ่ะไอเงื่อนไขเมื่อกี้นะครับผมก็คือให้แมวเป็นตัวแรกให้แมวยืนหน้าเสมอจากเมื่อกี้ที่ผมเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูทีมว่าแมวผมยืนหน้านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมอ่าแมวผมจะยืนหน้าพิกซี่แล้วก็ตัวของฮาร์ปี้เนี่ยแล้วแต่เลยครับจะยืนไหนก็แล้วแต่นะครับผมประมาณนี้นะครับหลักๆแมวต้องยืนหน้าเห็นไหมมันจะเป็นลูกโซ่ตรงนี้เพื่อนๆลูกโซ่ตรงนี้ครับผมลูกโซ่ตรงนี้สำคัญมากนะใครที่ยืนหน้าจะมีลูกโซ่ตรงนี้นะครับเวลาควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับเวลาแบบพวก A อง เอ ไอ อย่างเงี้ยเออมันสามารถที่จะอ่าผ่านดันง่ายกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะเป็นไงฟาร์มไวไหมฟาร์มโคตรไวเลยทุกคนเห็นไหมนี่ easy นะครับผมฟาร์มแป๊บๆนะครับผมเวลาที่เร็วที่สุดอยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับผมเวลาเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง วินะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้บอกก่อนนะฮะอืมก็แนะนำเหมือนกันนะครับว่าเออใครที่แบบว่างๆก็มานั่งฟาร์มได้นะครับผมและที่สำคัญคือเวลาที่มันเป็นการรีทุกเที่ยงคืนนะครับเวลาเรามากดเนี่ยกดเครื่องหมายบวกไปครับผมอันนี้คือถ้าสมมติในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้กดในเรื่องของการซื้อนะครับเรากดเครื่องหมายบวกเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเด้งว่าเราจะใช้ตั๋วไหมหรือจะใช้เพชรนะครับผมอันนี้เราแนะนำให้ใช้เพชรก่อนพอใช้เพชรเสร็จเราก็จะมาใช้ตั๋วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นเนาะอันนี้เป็นตัวของโถงเวทมนต์ B10 นั่นเองครับด้วย monster บ้านๆนะครับแล้วก็ rune บ้านๆเหมือนกันนะครับผมอ่า